พี่น้องชาวนาที่รักทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมขอส่งความรักความระลึกถึงและความปรารถนาดี มายังพี่น้องชาวนาไทยและพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ และถือว่าเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของคนไทยที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ชาวนาต้องอาศัยทักษะและความชำนาญ ในการเพาะปลูกและดูแลเพื่อให้ข้าวมีคุณภาพที่ดี พี่น้องชาวนาไทยจึงถือว่าเป็นกำลังสำคัญ ในการสร้างความอุดมสมบูรณ์และความมั่นคงทางอาหาร รวมทั้งมีบทบาทในการเพาะปลูกข้าวหล่อเลี้ยงคนไทยและทั่วโลกตลอดมา ซึ่งควรค่าแก่การยกย่องและเชิดชู ในฐานะผู้มีคุณูปการ ในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และเป็นผู้ทำรงรักษาไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทย การผลิตข้าวในปัจจุบันนั้นมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยในการพัฒนาศักยภาพ การผลิตข้าวมากขึ้น ตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกไปจนถึงการแปรรูป เพื่อยกระดับคุณภาพผลผลิต มุ่งเน้นให้ข้าวมีคุณภาพสูง พร้อมทั้งใช้สารชีวพันธุ์และปุ๋ยชีวภาพ แทนการนำเข้าปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศ เพื่อทำเกษตรอย่างปลอดภัยให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องชาวนาทุกคนจะสามารถนำองค์ความรู้สมัยใหม่มาปรับใช้ในการปลูกข้าว เพื่อร่วมสร้างความเข้มแข็งทางอาหารให้แก่ประเทศชาติต่อไป ในโอกาสวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยทุกคน พร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคล มีความสุข ความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันรักษาอัตลักษณ์ข้าวไทย และสืบสานอาชีพชาวนาให้ดำรงอยู่คู่ประเทศไทยสืบไป สวัสดีครับ
กรมการข้าวจัดงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตด้านเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติภายใต้กิจกรรมรณรงค์การถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยการจัดงานในส่วนกลางปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กรมการข้าวภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนภายใต้ชื่องาน เก้าสิบเอ็ด พรรษาสายธารแห่งน้ำพระทัยสร้างชาวนาวิถีใหม่สู่ข้าวไทยยั่งยืนและในส่วนภูมิภาคจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกและในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ โคราชฮอลล์ ชั้น สี่ เซ็นทรัลนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา กลับมาในช่วงสุดท้ายจับกระแสเกษตรค่ะ โอ้โห มีประเด็นน่าสนใจมากนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าคราวนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุราษฎร์ธานีค่ะ เพราะว่าที่นั่นกำลังสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยอนุรักษ์ข้าวพันธุ์พื้นเมืองนั้นก็คือข้าวหอมไชยาจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในจับกระแสเกษตรค่ะ ข้าวเป็นสินค้าเกษตรหลักที่สำคัญของประเทศ โดยเป็นอาหารหลักของคนในชาติ การที่จะปลูกข้าวได้ผลดีมีปัจจัยหลายอย่าง ทั้งคุณภาพของดิน ปริมาณน้ำ และเทคโนโลยี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมล็ดพันธุ์ดี ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ให้ผลผลิตเฉลี่ยสูง ต้านทานต่อโรค แมลงศัตรูพืช และได้เมล็ดข้าวที่มีคุณภาพดี ตรงกับความต้องการของตลาด
ในส่วนของบริบทภาคใต้ตอนบนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดชุมพรระนองและก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดย ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุราษฎร์ธานีเรารับผิดชอบภารกิจ งานนโยบายนะครับสำคัญหลายๆโครงการนะครับ ซึ่งพื้นที่ทำนาและก็เกษตรกรครัวเรือนผู้ปลูกข้าวนะครับก็มีแนวโน้มลดน้อยถอยลงนะครับเนื่องจากพืชเศรษฐกิจหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันหรือยางพารานะครับ มีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับประกอบกับ จำนวนอายุของเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะครับ ในปัจจุบันก็มีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ทั้งพื้นที่แล้วก็กิจกรรมทางการปลูกข้าวนะครับลดน้อยถอยลง
แล้ววันนี้ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุราษฎร์ธานีได้พามาที่ศูนย์ข้าวชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและยังเป็นศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์พันธุ์ข้าวหอมไชยาที่มีการปลูกข้าวหอมไชยาซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวท้องถิ่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีชื่อเสียงมานานโดยมีเอกลักษณ์ในเรื่องของความหอมความนิ่มความอร่อยแต่ในปัจจุบันมีพื้นที่การปลูกน้อยลงเพื่อให้พันธุ์ไม่สูญหายไปกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์พันธุ์ข้าวหอมไชยาจึงได้อนุรักษ์และสืบทอดเป็นมรดกของชาติสืบไป
เมื่อก่อนการทำนามันจะใช้เวลาเยอะกว่าแต่ตอนนี้ มันเครื่องทุ่นแรงมันเลยมาทำให้ระยะเวลาไวกว่าที่จะเราทำมา สัก สี่ห้าวันเรามาทำวันเดียวเลยก็เสร็จเพราะว่าเครื่องจักรมัน อุปกรณ์ต่างๆมันคิดค้นมาดี มันใช้งัวใช้ควายจริงแต่ว่ามันก็เราเวลาระยะเวลาเรามากกว่าแต่เมื่อเครื่องจักรเราก็ระยะเวลาเราน้อยกว่าเราประกอบอาชีพอื่นได้ที่จะมาทำนา ระยะหลายๆวันเราก็ทำไม่กี่วันเราก็เสร็จมาช่วยสนับสนุนองค์ความรู้ข้าววิทยาหนึ่งสายพันธุ์สองเมล็ดการคัดการปลูกและก็การทำ นา แล้วก็มาส่งเสริมข้าว ให้มีคุณภาพดีขึ้นแล้วก็ ลดต้นทุนเรื่องการ ใช้ อุปกรณ์การ ทุ่นแรงเรื่องการทำนาเรื่องการประกอบวัสดุต่างๆของ ศูนย์ข้าว มาหลาย หลายอย่าง
ทั้งนี้ทางศูนย์ข้าวชุมชนระดับจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการดำเนินงานกิจกรรมต่อเนื่องในลักษณะการบริหารจัดการแบบชุมชนมีส่วนร่วม โดยชาวนาเพื่อชาวนา ภายใต้การกำกับดูแลของกรมการข้าว โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุราษฎร์ธานี ได้มีการเข้ามาดูแล คอยเป็นพี่เลี้ยง มอบองค์ความรู้ เพิ่มศักยภาพการผลิต รวมถึงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว รวมถึงการอนุรักษ์เมล็ดพันธุ์ข้าว ที่มีการปลูกน้อยลง ให้คงอยู่คู่เกษตรกรไทยในพื้นที่การดูแลของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุราษฎร์ธานีต่อไป
สำหรับโครงการสนับสนุนลดต้นทุนด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เรามีเป้าหมายนะครับ ผ่านไปยังศูนย์ข้าวชุมชนหลายๆศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ เพื่อ ยกระดับนะครับ สร้างความรับรู้นะครับ ให้เกษตรกรในกลุ่ม และก็เกษตรกร ทำนาผู้ผู้ทำนาปลูกข้าวนะครับ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับ ที่จะยกระดับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีนะครับ การเสริมสร้างองค์ความรู้ต่างๆ การถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆ ไปให้เกษตรกรนะครับ เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งสร้างการรับรู้ให้เกษตรกรได้ทราบถึง การ ทำนาในนวัตกรรม หรือว่าการใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เข้ามาสอดแทรกนะครับ การรวมกลุ่มนะครับ และก็การบูรณาการระหว่าง ภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับ จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในอนาคตนะครับ
ถือว่าเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่มีความน่าสนใจนะคะ และกำลังได้รับความนิยมด้วยค่ะ แต่พูดถึงเรื่องข้าว รายการเรามีเมล็ดพันธุ์ข้าว แจกคุณผู้ชมด้วยนะคะ ใครที่สนใจโทรได้นะคะ เบอร์ท้ายรายการห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรติดตามรับชมกันได้ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ห้า เอช ดี กดหมายเลข ห้า ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ